เศรษฐีดังๆ สาธุ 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 โอ้โห ข้างหน้านี่เสียงแจ่มมากเลยนะ <laughs> นั่นลูกผู้ใดก็เสียงดีนะ บอสโจพิจารณาเด้อ อยู่ทางหน้านี่เสียงดี <laughs> นะ ก็
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ มาพบมาพ้อกับแม่บัวชัยเดอะบัว JO2 Official นะคะ สวัสดีพ่อๆ แม่ๆ น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับแม่บัวด้วยนะจ๊ะ แฟนคลับทุกๆ ท่านที่เข้าแวะเข้ามาดูมาเยี่ยมมาชม ช่องเล็กๆ ของแม่บัวเด้อ เป็นจั่งใดพี่น้อง เมื่อคืนนี้ปลื้มใจบ่ลูกสาว ขนาดบ่ได้ร้องเพลง เจ้าภาพก็มาเชิญขึ้นไปอันนี้ ไปเวที เชิญขึ้นไปเวทีไปจับสลากก็เอาค่ะ แม่เจ้าภาพใจดีมาก แล้วตอนเช้านางก็ยังตื่นมาแต่เช้า สุขภาพ ทั้งๆ ที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ แต่ว่ากะดีขึ้น ดีขึ้นตามลำดับเนาะ ก็เริ่มดีขึ้น แต่ว่าเมื่อเช้านี้ก็แวะไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไปอวยพรพี่ผู้ใหญ่ พี่บิ๊กเนาะ พี่บิ๊กเขาวาง มีงานบุญที่บ้านที่ขอนแก่น แล้วก็จั่งเลยไปสักการะ ไปไหว้ปู่ศิลานะคะ เพิ่นไป เขาไปกราบ เข้าไปกราบปู่ศิลาพร้อมกับทีมคายอ้อ แล้วก็ทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพง พร้อมด้วยผู้กำกับผู้เขียนบทเนาะ พี่ดิวธีรพัฒน์ก็ไปด้วยนะคะ พี่ดิวธีรพัฒน์น่ารักมากเลย ไปนำกันเนาะพี่น้อง ไปเป็นกลุ่มขบวนใหญ่เลย เมื่อเช้านี้ เฮากะ แม่บัวก็มีโอกาสได้เบิ่งไลฟ์สดเนาะ แต่ว่าก็สาธุนำเพิ่น ไม่ได้ไป ไม่ได้ไป ก็สาธุด้วยนะคะ ดีใจนำเพิ่น เพิ่นไปทำบุญ เฮาสาธุนำเพิ่น เฮาก็ได้บุญคือกันพี่น้อง เราก็จิตใจเราส่งใจไปเนาะ ส่งใจไปให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้ทีมงานบอสโจ แล้วก็ทีมงานคายอ้อ พี่ดิวด้วยนะคะ ทุกๆ ท่านก็ประชาชนเพิ่นกำลังไหลเข้าไปเนาะพี่น้อง จั่งใดกะสาธุบุญด้วยกันนะคะ แม่บัวเขามาอัดคลิปในห้อง เพราะว่าข้างนอกเสียงเพลง <laughs> เขาเจ้ามีงานบุญพี่น้อง ก็เลยมีเสียงเพลงแน่เนาะ แม่บัวก็หลบเลี่ยงนิดหน่อย เมื่อวานก็ไปถ่ายคลิปอยู่ในรถ มื้อนี้เข้ามาในห้องพี่น้อง แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเสียงติดบ่เนาะพี่น้อง เฮาก็พยายามใช้คำพูด พูดเอา เว้าเอาเนาะ เว้ากลบเสียงเพลงเอาพี่น้อง อันผู้ใดได้ไปก็สาธุบุญนำเด้อ ผู้ใดได้ไปไหว้ปู่ศิลาเนาะ อันนี้เที่ยวนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สองที่ลูกสาวได้ไปไหว้ปู่ศิลา และก็เป็นครั้งนี้จะพร้อมหน้าพร้อมตาหมด อุ๋งอิ๋ง ลำเพลิน ลำแพน แล้วก็น้องยูทูบ ครอบครัวมาพร้อมกันเลยค่ะวันนี้ ปู่ศิลาก็ออกมา ปู่ศิลาน่ารักมากพี่น้อง ฮู้เบิดว่าอีหล่ามีงานมีการนะ เว้าแซวอีหล่า มักคัก มักไอ้ปู่ศิลาเพิ่นให้กำลังใจลูกหลานเนาะ บ่ เพิ่นเป็นพระนักเทศน์ที่ฟังแล้วบ่เบื่อเด้พี่น้อง นั่งฟังเป็นชั่วโมงก็บ่เบื่อเด้ เพราะว่าเพิ่นเว้าน่ารัก เป็นพระอาจารย์ที่พูดจาไอ้ท่านน่ารักมากกับลูกศิษย์ลูกหาเนาะ จั่งใดกะสู่ผู้สู่คนกะเบิ่งคลิปแม่บัวแล้ว แม่บัวมีเรื่องอันนั้นอันนี้มาเว้าสู่ฟัง คือทุกอย่างทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าขอแค่แวะเข้ามาทักทายสวัสดี แล้วก็แวะเข้ามาดูให้แม่บัวหน่อยนะจ๊ะ ค่ะ ซ้ำว่าเฮามาโซเลกันพี่น้อง เหมือนเรานั่งคุยกันเรื่องลูกสาว เราเรื่องลูกสาว ที่เราต่างคนทุกคนรู้อยู่แล้วมาเล่าให้กันฟัง มาโสกันพี่น้อง มาโสกัน เรื่องดีๆ คิดดีทำดี สิ่งดีๆ ก็จะตามมา อันใดบ่ดี เฮาก็อย่าไปคิด อย่าไปเว้าพี่น้อง เฮาเว้าแต่สิ่งที่ดี เฮาก็สิได้สิ่งที่ดี รับพลังบวก ไม่ใช่พร้อมบวกนะจ๊ะ รับพลังบวกค่ะ เป็น 10 ปีที่แม่บัวติดตามบอสโจเบิ่งมานี่ตลอด แล้วก็ 2 ปีมานี้คือไม่เคยหยุด ไม่เคยพักที่จะดู ที่จะติดตาม อยู่ใกล้อยู่ ถ้าไปเล่นอยู่ใกล้ๆ ถ้าบ่ไกลกะไปเบิ่ง ไปติดตาม ไปให้กำลังใจกันพี่น้อง คนเรามอบสิ่งดีๆ ให้กัน เรามอบสิ่งดีๆ ให้ใคร สิ่งดีๆ ก็จะตอบกลับเรามา เราก็จะได้พลังบวก พลังที่ดี พลังใจที่ดีเนาะ จั่งใดกะอย่าลืมกดแชร์ กดกระดิ่ง กดติ๊งติ๊งให้แม่บัว ให้ช่องเล็กๆ ได้มีกำลังใจทำคลิปด้วยนะคะ จั่งใดสวัสดีจ้า ชัยเดอะบัว JO2 Official ค่ะ